สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับกิฟนะคะ วันนี้เลยนะกิฟมาแนะนำนะคะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ค่ะ ที่เป็นมอเตอร์นะคะไร้แปรงถึง สามพัน วัตต์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า รุ่นนี้นะคะจะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีกิฟมี สอง สีมาโชว์แบบนี้เลยนะคะ คือสีฟ้านะคะ และสีขาวนะคะ ตัวนี้เป็นอย่างที่กิฟแจ้งไปเป็นมอเตอร์นะคะ สามพัน วัตต์ค่ะ เป็นตัว เจ็ดสิบ โวลต์นะคะ แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์นะคะ ยี่สิบ แอมป์เนาะเป็น ยี่สิบ แอมป์นะคะ แบตเตอรี่ ห้า ก้อนนะคะนี้นะคะ ชาร์จแบตหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ไกล หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเลยค่ะ รับน้ำหนักได้ถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลเลยนะคะ คันนี้นะ เป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นมอเตอร์ตัวแรงเลยนะ มีกันชนให้รอบๆคันแบบนี้เลยนะคะ เราจะมีกันชนให้นะ แล้วก็มีที่วางเท้านะคะ พักเท้าสำหรับคนนั่งหลังแบบนี้ด้วย ที่สำคัญเขาสามารถพับเก็บได้นะจ๊ะแบบนี้อ่ากันชนรากยาวมาจนถึงข้างหลังเลย แล้วก็มีกล่องนะคะ ที่ใส่ของให้ด้านหลังด้วยนะคะ คันนี้แรงมากๆเพิ่งเข้า สดสดร้อนๆใน Shopee เลยนะคะ ชื่อร้านว่าแซ่ซุนตัวนี้เป็นมอเตอร์ขนาดใหญ่มากๆ ชาร์จแบตหนึ่งครั้งนะไม่ถึง สิบ บาท วิ่งได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลความเร็วนะคะ ได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบ จนถึง เก้าสิบ กิโลเลยนะคะ เป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียมเลยเนาะ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะคะ แล้วก็แรงดันไฟฟ้าตัวนี้ เจ็ดสิบสอง โวลต์ขึ้นไปแบตเตอรี่ก็จะมีความอึดความทนมาก เรามีการรับประกันซ่อมตัวเครื่องตัวมอเตอร์ให้ หก เดือน รับประกันซ่อมตัวแบตเตอรี่ให้ถึง สาม เดือนเลยนะคะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวกิ๊บจะเปิดไฟหน้าให้ดูอ่ะไฟหน้านะคะ เรามีทั้งตัวปิดไฟนะคะ Daylight Daytime นะคะ เปิดไฟและไฟสูงเอ๊แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเสียงแตรที่ดังมากๆ คันนี้แตรดังมากๆนะคะ มีไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ จะอยู่ด้านบน แล้วก็ไฟเลี้ยวขวานะคะ หรือไฟฉุกเฉินอ่าเวลาลูกค้าเกิดไปเปิดไฟฉุกเฉินก็จะเป็น feel ประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหน้าสวยมากมาดูในส่วนของด้านล่างดีกว่า ด้านล่างก็จะเป็นดิสเบรกคู่นะคะ ดิสเบรกให้ทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ ด้านหน้าก็เป็นได้ชุดแต่งของ เอ็น เค Racing แบบนี้ไปเลยเนาะ เป็นชุดแต่งสีแดงแบบนี้พร้อมจานเบรกดิสเบรกขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นโช้คอัพคู่นะคะทำให้รับน้ำหนักได้ถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลเลยนะคะ เป็นดิสเบรกหน้าแบบเชื่อมต่อคู่หน้าและด้านหลังนะคะ โช้คอัพเป็นไฮดรอลิกดัดแปลงหน้า แล้วก็โช้คอัพไฮดรอลิกไฮดรอลิกแบบดัดแปลงสปริงจะอยู่ด้านหลังนะคะอ่ะมาดูในส่วนของหน้าจอกันดีกว่า หน้าจอตัวนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะมิวมองเห็นไหม ก็จะเป็นเรือนไมล์แสดงความเร็วรถนะคะ แสดงระยะทางที่จะขับได้นะคะ เราก็แสดงไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ก้อน ไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเปิดไฟจะแสดงขึ้นที่หน้าจอทั้งหมดเลยนะคะ มีน้ำมันเบรกให้ทั้งสองข้างนะคะ มีกระจกมองข้างให้ ความเร็วสามารถปรับได้ สาม ระดับนะคะ เป็นระดับ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม เปิดไฟปิดไฟ Daylight Daytime เปิดตรงนี้ได้เลย ขวาสุดนะคะ คือปิดตรงกลางคือ Daylight Daytime ด้านซ้ายคือเปิดไฟ และมีเกียร์ อาร์ ให้สำหรับลูกค้าจะถอยหลังนะคะ เวลาจะถอยหลังลูกค้าต้องกดค้างไว้นะ แล้วก็บิดนะคะถึงจะใช้งานได้ แทนในส่วนของฝั่งซ้ายจะเป็นระบบการควบคุมเกี่ยวกับไฟทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเปิดไฟสูงนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ปิดไฟ เสียงแตรนะคะ และเกียร์ P นะคะ เกียร์ P ก็คือพวกระบบเซ็นเซอร์เนาะ มันก็จะแบบว่าถ้าเรากดเกียร์ P ระบบมันก็จะตัดนะคะ และคันนี้ไม่พลาดค่ะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเรามีที่ชาร์จแบต ยู เอส บี ให้อยู่ด้านในตรงนี้เลย เห็นไหมจ๊ะ อ่า ที่ชาร์จแบต ยู เอส บี ให้นะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของขนาดใหญ่ สามารถใส่ iPhone iPhone ได้สบาย แล้วมีความลึกมากๆ ความลึกก้นเขาอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะคะ มีที่ห้อยแกงถุงแกง ห้อยกระโปรงกระเป๋าขนาดใหญ่ให้ใหญ่มาก ตัวนี้ใหญ่มากๆนะคะ มีกุญแจให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ กุญแจรถ ตัวรีโมทก็อย่างที่กิฟแจ้งไปเลยทำงานได้ทั้งหมด สาม ฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นนะคะ อ่า ล็อกรถ ปลดล็อกรถนะคะ มีระบบป้องกันการกันขโมย อ่า แล้วก็สามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้ แบบนี้เลยนะคะ นี่ฟังก์ชันง่ายดายมาก แล้วก็ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่จริงๆ สามารถไปเติมเก้าอี้เด็กเพิ่มได้อีกหนึ่งหนึ่งท่านเลยนะคะ เดี๋ยวกิฟจะมาเปิดเบาะให้ดู อ่า เดี๋ยวจะมาเปิดเบาะให้ดู ก่อนจะเปิดเบาะแอบให้ดูไฟท้ายก่อนได้ไหม ไฟท้ายสวยมาก นี่ไฟท้ายสวยมาก ไฟฉุกเฉินสวยมากนะคะ มีเบรก มี มีเบรก มีไฟดวงที่สามนะคะ มีไฟ แอล อี ดี ด้านหลังให้แบบนี้เลยนะคะ มีกล่องด้านหลังที่ใช้งานได้จริงนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลยสามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ อ่ะ มาดูในส่วนของใต้เบาะกันดีกว่า เบาะคันนี้นะคะ มีความกว้างมากๆ ลึกมากๆ สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้เลยนะคะ แต่เราจะแถมหมวกกันน็อกครึ่งใบไปให้นะคะ แถมที่ชาร์จแบตไปให้นะคะ เป็นตัว เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง แอมป์แบบนี้ไปเลยนะ ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรกันให้เปลืองใช้เวลาในการชาร์จแบตหนึ่งครั้ง หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ วิ่งได้ยาวๆเลย รถคันนี้นะคะ สามารถขับลุยน้ำลุยฝนตากฝนได้ แต่ไม่แนะนำให้แช่น้ำ เวลาลูกค้าไม่ได้ใช้งานนานๆ สามารถปิดเบรกเกอร์ตรงนี้ได้เลย หรือเวลาล้างรถสามารถปิดเบรกเกอร์แล้วก็ล้างรถก่อนได้ทุกครั้งกันไฟรั่วไฟไหลเลยนะคะ คันนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะ จะมี สอง สีนะคะ แล้วก็ไฟหน้า แอล อี ดี ที่ไปตัวนี้อ่าลืมบอกว่าเขามีระบบดูดซับแรงกระแทกให้ด้วยนะคะ เป็นการดูดซับที่ดีมากๆนะ และตัวเบาะหลังไม่ได้แค่มีแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนไปมานี่ก่อน ไม่ได้มีแค่เป็นกล่องนะ เรามีแบบว่าเขาเรียกอะไรแอบทำที่เขาเรียกอะไรคะ พนักพิงหลังให้คนสำหรับนั่งซ้อนท้ายได้รู้สึกไม่เจ็บด้วยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวกิฟจะให้ช่องทางการสั่งซื้อไปนะ เพราะว่าคันนี้นะคะจะอยู่ใน Shopee นะคะ ชื่อร้านว่าแซดสุนนะคะ ราคานะคะ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าสนใจเดี๋ยวกิฟจะแนบลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย